ใครคือครูครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาลใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียนครูคือผู้ชี้นำทางความคิดให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียนให้รู้ทุกรู้ยากรู้ภาคเพียน ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างนานผููคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉานปลุกสำนึกสั่งสมอุดมการมีดวงมานเพื่อมวลชนใช้ตนเองครูจิงเป็นนักสร้าง ผู้ใหญ่ยิ่งสร้างคนจริงสร้างคนกลา้าสร้างคนเก่งสร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเองขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู